นอกจากจะมีการรีเมคผลปีศาจที่มันดีมากขึ้นแล้วนะครับ ข่าวออกมาอยู่นะครับว่า Blox Fruits นะครับยังจะมีการรีเมคดาบที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะกำลังหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเออมันจบไปเลย อืม สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับ LAWABUX ร้านที่โคตรเยี่ยม มีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมาย และกด game pass เกมต่างๆ หากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไร เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิก ฮัลโหล ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะพูดเสียงไม่ดังหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้อัดอยู่ตอนตีสี่คุณผู้ชมเอออัดคลิปตอนตีสี่นี่มันบ้าไปแล้ว คือในวันนี้นะคุณผู้ชมนะครับเรามีเรื่องนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะมาทำคลิป หรือว่าอยากจะมาแชร์ทุกคนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ Blox Fruits เนี่ยเหมือนจะมีเป็นข่าวใหม่อีกแล้วคุณผู้ชมเป็นแบบ Big News นะเออเป็นข่าวใหม่แล้วคุณผู้ชมเกี่ยวกับดาบนะครับผมคุณผู้ชมนะครับซึ่งดาบนะครับหรือว่าไอเทมทั้งหมดนี้นะครับที่เรามีอยู่เนี่ยคุณผู้ชมนะครับอย่างเช่นพวกดาบ Dark Blade หรือว่าดาบอื่นๆเนี่ยครับที่มันมีอยู่เนี่ยคุณผู้ชมพวกเนี้ยจะทำการรีเมคครั้งใหม่นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งคนเนี่ยอาจจะเห็นข่าวมาบ้างแล้วนะครับแต่คือพี่เนี่ยก็เห็นมาแล้วแหละแต่คือพี่ยังไม่ได้ทำไง พี่ก็เลยมาทำในคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งตอนนี้ผลปีศาจก็รีไปแล้วนะครับทุกอย่าง map ก็รีไปแล้วนะครับเหลืออะไรอีกบ้างล่ะคุณผู้ชมก็น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับเหลือแค่ดาบอย่างเดียวแล้วคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราขอไปดูที่ต้นฉบับเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคนะครับโดยเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับนี่เลยนะครับนี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ คืออันนี้นะคุณผู้ชมนะครับนี่ผมเห็นมาแล้วผมค่อยจะงงเหมือนกันตอนแรกนะคุณผู้ชมเขาบอกว่า มีการปรับปรุงผลไม้ปีศาจแล้ว มีการปรับปรุง melee ระบบ Fighting Style ใหม่แล้ว มีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเผ่าตื่น วี สี่ แล้ว มีการปรับปรุงแผนที่หรือว่า map ให้มันดีขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมเดาอีกนะครับว่ายังมีอะไรที่ขาดหายไป แน่นอนเลยครับว่าถูกต้องเลยนั่นคือดาบนี่คุณผู้ชมนะครับนี่เลยนี่ไงถูกต้องนี่คือดาบนะทีม วี เอฟ เอ็กซ์ ของ Blox Fruits นะครับเรากำลังดำเนินการปรับปรุงอาวุธ เหล่านี้อย่างบ้าคลั่งสำหรับการอัปเดตครั้งต่อไปดาบทุกเล่มจะดูแบบดูดีแบบสิบทับสิบเลยว่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรมันนี้นะคุณผู้ชมนะครับมีอะไรวะเนี่ยเป๊ปเหรอเป๊ปแล้วก็ Gravity Can แล้วก็ Midnight Blade นะฮะแล้วก็อะไรเนี่ยดูโอคาตานะหรือเปล่านะครับดูโอคาตานะนะครับแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจครับ อันนี้สไปอินเดนอะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ Triple Katana นะครับ เออ แล้วก็ Saber บีซันโต อุ้ย เอาเป็นว่ามันคือทุกดาบเลยดีกว่าอย่างเงี้ย มันคือทุกดาบเลยเว้ยคนดู มี Saber มีบีซันโตแปลว่ามันรวมดาบที่มันแบบน่าจะ rework มาเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมอันนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะครับเรนโกคุอ่า มีโซแคนอะไรพวกนี้เต็มหมดเลยนะครับ ซึ่งพี่คิดว่าน่าจะ rework อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะ rework อยู่เยอะเหมือนกัน แต่ว่าบางดาบอาจจะไม่ได้ rework นะ แต่ผมคิดว่าทุกดาบเนี่ยน่าจะได้ทำการ rework ใหม่หมดนะคุณผู้ชม อ่ะ นี่นะคุณผู้ชมนะลงมาแปลให้ดีกว่า มีเป๊ปนะ แล้วก็มี Midnight Blade Duo Katana มี Spiky Trident นะครับ แล้วก็มี Triple Katana มี Saber บิเซนโต วี หนึ่ง and วี สอง นะครับ แล้วก็ Shark Saw ด้วย มีชิซุยวานโด มีโคโค่ มีวาเดนซอสนะครับ แล้วก็มี Tornado Slash เป็นท่า X Move ด้วยนะครับ อันนี้เป็น skill นะ แล้วก็เรนโกคุนะครับ แล้วก็โซแคน Blox Fruits นะครับ แล้วก็ Two Triple Katana Wolf Fang Rush เป็น skill Z นะคุณผู้ชม แล้วก็ Dark Dagger แถมครับยังไม่พออีกคุณผู้ชมนี่ครับล่าสุดเลยที่ผมแบบยังไม่ได้ดูอันนี้คือพร้อมพร้อมแบบดูคนดูแบบพร้อมกันเลยนะ อันนี้เป็น Blox Fruits Behind the Scene นะเหมือนเป็นแบบเบื้องหลังของ Blox Fruits นะ นี่นะครับเขาบอกว่าอะไรอ่ะ มี เหมือนเข้า Photoshop มาแล้วแบบเอามาตัดลงเลยมันนี้นะคุณผู้ชมนะครับนี่มี skill เหมือนท่า slash ของโยรุป่ะได้เหมือนท่า slash ของโยรุนะครับเหมือนเป็นคลื่นดาบของโยรุเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ดาบนะครับแน่เป็นโยรุแน่นอนแหละคุณผู้ชมเพราะว่าโยรุต้องทำการรีอยู่แล้วนะวันนี้พูดตรงๆเลย อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคุณผู้ชมนะครับเหมือนกับเป็น skill อะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับก็ skill ของโยรุเนี่ยคือได้รีแน่นอนนะครับผมบอกเลย ส่วนนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยอันนี้คือผมแบบ I don't know อันนี้คือผมแบบไม่รู้จริงๆนะคุณผู้ชมว่ามันคืออะไรนะครับถ้าแบบใครที่แบบคิดว่ามันคืออะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่านี่เนี่ยผมก็สงสัยมานานแล้วว่าไอ้รูปที่มันเป็นแบบเหมือนสับปะรดอันเนี้ยมันคืออะไรเว้ยมันคือ skill หรือว่ามันคืออะไรกันแน่นะคุณผู้ชมนะซึ่งกูอยากรู้มากเลยจริงๆแล้ว หรือจริงๆแล้วนะครับ Blox Fruits จะมีเป็นโยรุ วี สาม Damn man เป็นไปได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน หรือว่านี่จะเป็นผลปีศาจใหม่ก็ damn หรือว่าจะเป็นโมเดลผลปีศาจใหม่ damn man อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าเราถ้าเราดูเนี่ย อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโยรุแน่นอน skill โยรุแน่นอนพูดเลย โอเคนะครับ ก็จะมีมานี้นะคุณผู้ชมนะสำหรับโยรุผมบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยนะครับดีดีกว่าเดิมแน่นอนเครื่องเก่าเนี่ยมันก็ดีแล้วนะ แต่คือใครที่ซื้อโยรุมาอาจจะไม่คุ้มไงคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าโยรุมันก็อย่างที่รู้กันดีนะครับมันก็เป็นดาบที่ต้องเติมถึงจะแบบเล่นได้นะครับมันถามว่าดีไหมมันก็ไม่ค่อยดีนะ โยรุมันก็พอใช้ได้แหละมันก็ไม่ถือว่าดีขนาดนั้นนะคุณผู้ชมนะครับถ้าอนาคตมันเท่กว่าเดิมก็น่าจะดีกว่าเดิมเยอะนะก็ตอนนี้นะครับทางเออเขาเรียกว่า dev นะของ Blox Fruits นะครับก็ทำการรีดาบแล้วนะคุณผู้ชมนะตอนนี้นะครับพวก map อะไรพวกนั้นเสร็จหมดแล้วแหละนะครับสี่อย่างทั้งหมดเนาะก็เหลือดาบนะครับตอนนี้ก็อัปเดตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาในเร็วนี้นะก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะมาในเร็วนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ครับหากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye เจอกันครับคลิปหน้า see you again ครับบ๊ายบายครับผม